Top 5 Goal of the Week ประจำสัปดาห์ที่ 20 อันดับที่ 5 การแข่งขันระหว่างราชบุรีมิตรผล FC ปะทะโพลิสเทโล FC เป็นการทำประตูของปฐมชัยเสือสกุลที่ทำให้ราชบุรีมิตรผล FC นำเป็น 4-0
ทิ้งมาข้างหน้าและข้างหน้าขยับแล้วครับให้ไหมไม่ยอมให้ครับปาตินโยขวาสุดมีครับแล้วโอ้โหจ่ายสวยมากครับลูกนี้ฟิลิปโรเลอร์จับบอลแล้วมองข้างในฟิลิปโรเลอร์ยังไงไหลโล่งๆยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วก็เป็นปฐมชัยครับยิงลูกที่ 4 ให้กับราชบุรีมิตรผล FC นำห่างโปลิศเทโรไปอีกแล้ว
อันดับที่ 4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะระยอง FC เป็นการทำประตูของสุภโชคสารชาติทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำเป็น 3-0
รัตนากรไปที่ไมคอนสุภโชคสารชาติ เจอความใหญ่ของอดัมมิเตอร์ครับย้อนกลับมาอุ้ยแล้วเคลียร์ไม่ดีครับสุภโชคสารชาติแม่ลูกนี้จิ้มเข้าไปแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้อย่างสวยครับ 3-0 ไปแล้วครับจากสุภโชคสารชาติ
เนี่ยครับจังหวะที่เคลียร์มาแล้วมาเข้าทางแตะมาแล้วดีดด้วยขวาบอลติดไซด์ก้อยเบียดเสาเข้าไปเลยครับ
อันดับที่ 3 สมุทรปราการซิตี้พบ SCG เมืองทองยูไนเต็ดการทำประตูของบาลอสทาเดลี่ที่ทำให้สมุทรปราการ FC นำเป็น 3-2
ไม่ยอมโยนครับจ่ายขึ้นมา ยิงเลยครับบาลอสแล้วเอาชนเสาเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบาลอสตาเดลี่ครับแซงเฉยเลยครับ3-2สมุทรปราการ
ดาวยิงของไทยลีก 2 ครับนี่มาอยู่ไทยลีก 1 ก็ยังฟอร์มเยี่ยมครับ
โอ้โหลูกนี้ ต้องยอมครับโคนเสาพอดีครับแล้ว โอ้โหเหลี่ยมแบบมันเป๊ะมากครับสมพรยศพุ่งไปแบบสุดตัวเลยครับไม่ทันครับโอ้โหอิชิอินี่แบบดีใจกันทั้งคณะเลยครับ
อันดับที่ 2 ราชบุรีมิตรผล FC และโพลิสเทโล FC เป็นการยิงประตูสุดสวยของฟิลิปโรเลอร์ที่ทำให้ราชบุรีมิตรผล FC ขึ้นนำเป็น 1-0
คราวนี้สลับเป็นฟิลิปโรเลอร์บ้างนพพลนี้ต้องมาป้องกันก่อนแล้ว 1-2 กันโรเลอร์ทะลุมาแล้วฟิลิปโรเลอร์เข้าซ้ายก้มหน้าแล้วลองซัดดูโอ้โหเซฟได้ไหมเรียบร้อยครับโอ้ปัดไม่ออกแล้วครับจังหวะนี้ครับ ฟิลิปโรเลอร์ครับยิงให้กับราชบุรีมิตรผล FC ขึ้นนำโปลิศเทโรไปแล้วครับ1-0
ดูครับจังหวะทำชิ่งกับสเวนลองจิวครับชากกรอบเขตโทษหลบแล้วก็กดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ครับโอ้โหปัดแล้วนะครับประสิทธิ์ปรุงโชคจะปัดไม่อยู่ครับดูโยกหลบมาแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายแบบไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับแต่ว่าบอลตกพื้นครับ รับยากครับประสิทธิ์ปรุงโชคนี่ครับกระดอนตกพื้นพยายามจะปัดนะครับแต่ว่าบอลไม่ออกครับตรงตะข่ายเข้าไปครับ
และอันดับ 1 Goal of the Week ประจำสัปดาห์ที่ 20 การท่าเรือ FC ปะทะ BG ปทุมยูไนเต็ดลูกสุดสวยของโกซึนกิที่ทำให้การท่าเรือ FC นำไปก่อน 1-0
ผู้เล่นที่ทำประตู ให้กับสโมสรการท่าเรือ FC ผู้เล่นหมายเลข8โก ซู กี
ZENSE Football.